ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสักอาจจะประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ ถ้าเวลาเราไปเที่ยวป่าเราอยู่ในป่าเราต้องการน้ำสะอาดมาใช้มาดื่มกินเนี่ย วิธีการที่ง่ายที่สุดในสมัยนั้นก็คงหนีไม่พ้นการต้มน้ำ นะครับ แต่ว่าสำหรับการต้มน้ำเนี่ยถึงแม้จะฆ่าเชื้อโรคได้ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการที่จะเอาตะกอนหรือว่าสิ่งสกปรกออกไปจากน้ำนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราสามารถจะหาน้ำสะอาดมาได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็คือเครื่องกรองน้ำนะครับ อย่างในมือผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเครื่องกรองน้ำ MSR SweetWater อ่ะคราวนี้เรามารู้จักตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้กันนะครับ ตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้เนี่ยจะประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือสายน้ำเข้านะครับ ท่อสีดำตรงนี้นะครับ จะมีตัว pre-filter ที่เราจะเอาไปจุ่มในน้ำที่เราต้องการจะกรองนะครับ ปล่อยลงไป แล้วก็ปั๊มน้ำเข้ามาที่ ส่วนที่สองตัวนี้นะครับ ก็คือตัวไส้กรอง ซึ่งไส้กรองของตัว MSR SweetWater ตรงนี้นะครับ เป็นไส้กรองแบบที่เขาเรียกว่า Silica Depth แล้วก็มีชั้นส่วนที่เป็น Activated Carbon นะครับ ที่สามารถช่วยลดกลิ่นแล้วก็สีของน้ำได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็กรองแบคทีเรียออกไปได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เราน้ำที่เราได้ออกมาเนี่ยเป็นน้ำที่สะอาดปลอดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับสำหรับเวลาเราจะใช้ตัว Sweet Water ตัวนี้นะครับ ก็เราก็เอาตัวฝั่งที่เป็น Pre-filter ตัวท่อสีดำนะครับ หย่อนลงไปในน้ำนะครับ ที่เราต้องการจะกรองนะครับ แล้วก็เอามากับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่เราสามารถต่อเข้ากับขวดน้ำได้เกือบทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเสียบเข้าไปก็จะมีไซส์ที่พอดีอยู่นะครับ ต่อเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นปากเล็กแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นขวดที่มีปากขนาดใหญ่ขึ้นลักษณะนี้ ก็ต่อเข้าไปได้เหมือนกัน นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นขวดน้ำ outdoor หรือว่าเป็นขวดน้ำอย่างตัว MSR Alpine Bottle ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเกลียวอยู่ที่เราสามารถจะหมุน ต่อเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้ได้เลย ล็อกเข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้ ทำให้เราใช้งานได้สะดวกมาก ต่อเข้ากับขวดน้ำแบบไหนก็ได้ แล้วก็เวลาต้องการจะกรองก็คือ เราโยกที่ตัวคันโยกตัวนี้นะครับ ปึ๊บโยกขึ้นโยกลง ลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง การกรองของตัว Sweet Water เนี่ยมันจะกรองน้ำทั้งขาจังหวะที่เรายกขึ้นนะครับ แล้วก็ขาจังหวะที่เรากดลง โดยที่เราไม่ต้องออกแรงมากเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีคานที่ยาวนะครับ เป็นตัวทุ่นแรงให้เรา เราสามารถกรองน้ำได้ประมาณ หนึ่งลิตรต่อนาทีนะครับ ความเร็วในการกรองประมาณนี้ นี่เราก็สามารถจะ ยกตัวนี้ออกไปนะครับ ตัวนี้คือตัวรูของ pressure relief valve นะครับ ซึ่งถ้าเวลาเราปั๊มน้ำกรองน้ำแล้วมีน้ำไหลออกมาตรงนี้เนี่ย แสดงว่าไส้กรองมันเริ่มตันละ วิธีการที่เราต้องทำก็คือทำความสะอาดไส้กรองด้านในนะครับ ซึ่งง่ายมากก็คือ เราเปิดตรงนี้ออกมานะครับ เปิดฝาตรงนี้ออกมาข้างในตรงนี้นะครับ จะมีตัวไส้กรองอยู่ เราถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดโดยใช้อาจจะเป็นแปรงขัดขวดหรือแปรงชุดที่มันให้เขาให้มาด้วยนะครับถูถูด้านในเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกออก แล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไป แล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ ก็จุดเด่นของเครื่องกรองน้ำตัว sweetwater ตัวนี้นะครับก็คือว่า หนึ่งก็คือมันมีชั้นคาร์บอนที่ช่วยจะกรองสีกรองรสออกจากน้ำนะครับทำให้ได้น้ำที่ออกมาเนี่ย ใสขึ้นแล้วก็เราดื่มได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับก็มีขนาดเล็กแล้วก็เบา มีตัวคานโยกที่ทำให้เรา ปั๊มน้ำได้ง่ายนะครับเป็นอีกเครื่องกรองน้ำตัวหนึ่งที่น่าใช้มากครับ